มีแต่วันศุกร์วันศุกร์วันสนใจไม่ว่าวันอะไรก็สุขใจทุกวันไม่ว่าวันศุกร์วัน เท่ากัน บิ๊กไบค์เราไม่มีนะครับ เรามีแต่ ฟีโน่ ไม่รู้ว่าสาวๆจะชอบกันหรือไม่เมื่อเราขับฟีโน่ คันเก่า <laughs> มีแต่วันศุกร์วันศุกร์วันสนใจ ครับสวัสดีนะครับเถิกเทิง Used Car นะครับผมวันนี้วันที่31 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 เป็นวันสิ้นปีนะครับผมโชคดีสวัสดีปีใหม่กันนะครับสวัสดีครับ